Und deswegen bist du traurig?
พี่ดอก
Scheiße.
แต่เขาให้สมัคร
Scheiße.
ไม่ มันเก็บกดอะมันแบบกดดัน มันแบบว่า แต่หนูอะถ้าหนูได้ฟังหนูไม่นอนไป
Das ist so krass, Alter. Na du, Domme?
ไม่
Was du da so?
มัน
Geil.
มันไม่ได้ตังค์
Ziemlich
มันเหนื่อยมันไม่ฟัง
Mach Hosenpause.
เหมือนแบบเรารู้สึกค่าน้ำมันค่าน้ำมันไม่ได้
Ja.
อืม
Boah, endlich mal
กิน วัน
Bank in Pause in der Klasse.
Oh, das ist wirklich. Da tut mir der Arsch nicht so weh.
Traum, da muss man immer die Füße
Ja, na, das Problem ist, wenn, mein Ohr, wenn, wenn die Füße oben sind, dann tut mein Arsch irgendwann so weh, weil das da,
Das Knie irgendwann, ja.
nein, das Knie nicht unbedingt. Aber
ลูกหนูนะ มันกิน
es ist da so
ไม่
Spitze beim Arsch drin und dann,
Geil, also, ja.
ข้าวนี่จะต้องกิน
dann tut's weh.
กิน พี่ว่าไม่พี่ก็ไม่ดูตัวมัน
Ja,
โหทุกคนเลย กี่ขวบ
ja.
ธันวานี่สี่ขวบ เพิ่งสี่ขวบเองเนาะ
ไปโอ้ไก่ป่าไปเรื่อยๆก็ได้อ่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดินได้ครับเดินไปเลยครับ เดินได้ไปเลยจ้ะ
ไปเรื่อยๆ
ถ่ายมุม ได้ได้ไม่เป็นไร ไก่ป่าเราเยอะแล้วถ่ายแบบนี้แหละดีแล้วเป็นธรรมชาติ ไก่ป่าโอ้โหเป็นฝูงเลย เจอคนเขาก็จะหลบเข้าข้างทางนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเขา โอเค จะเจอพี่ช้างหญิงไหม หรือจะเจอพี่ดำ ป้ามา ขากลับแล้วนะโอ้นู่นฝั่งนู้นลงคลอง นี่โอ้ตัวนี้เป็นโป่งใช่ไหม
เป็นสระน้ำค่ะเพิ่งขุดใช่
เป็นสระน้ำเขา เขาทำไว้ ให้ช้าง ไก่ป่า ไปแล้วโอ้บินแวบเลยโอ้โหล่อนเลย ชัดเจน ผู้ชม